สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะ คุณพ่อและคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายใบงานสัปดาห์ที่ หก การบ้านวันที่ สาม นะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปดูใบงานกันเลยค่ะ ใบงานที่ สาม หน่วยการเรียนรู้โรงเรียนวิถีพุทธคำสั่งให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน และระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ รูปภาพทางด้านขวามือเป็นตัวอย่างที่คุณครูทำเสร็จแล้ว นักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แบบฝึกหัดเล่มสีชมพู แบบฝึกหัดเล่มสีชมพู วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนพยัญชนะตัวจอจาน พูดตามคุณครูค่ะ จอจาน จอจาน เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และไปต่อกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดเล่มสีแดง แบบฝึกหัดเล่มสีแดงคัดพยัญชนะตัวกอไก่ วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนพยัญชนะตัว ฟอฟัน พูดตามค่ะ ฟอฟัน ฟอฟัน เก่งมากเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีฟ้านะคะ คัดตัวเลขไทย วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนคัดตัวเลขหกไทยค่ะ พูดตามค่ะ หกไทย เลขหกไทย เก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมส่งงานที่เสร็จแล้วให้คุณครูดูด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ